มาเปิดคลิปแล้วท่านผู้ชมรู้สึกว่ามีตัวไอ้ตาแดงเกิดบ้านอีกละมันเกิดอีกแล้วอ่ะ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับเออเอาลืมเอาโอ้แล้วมันเกิดพีบเลยอ่ะแล้วมันเกิดพึบเลยอ่ะเอ้ย โอ้บอกว่าเราหาเกมนี้นานมากเพราะฝีมือตกชัวร์ๆโอ้โห โอ้โหไม่โดดไอ้ชิฝีมือโคตรตก เออโดนละงั้นต้องแบบจูนหน่อยขอจูนหน่อยขออนุญาตจูนก่อนนะ จูนฝีมือก่อน คือแบบไม่เล่นโอ้โห โดนโดนโดนหลับไหมทีเดียวเราจะหลับเป้า หรือเอาเมดคิดมาโอเคน้องน้องอะไร น้องอันนี้รียังของนี้ยังไม่รีนะ หมดแล้วมั้งข้างในจะเกิดอีกแล้วแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสแป๊บนึงเอาของก่อนอ่าที่จริงอ่ะพี่เอาออกเพราะว่ามันมีเจ๊กี้เกิดแถวบ้านเออดีเจ๊กี้ก็เกิดเออบอกว่าอันตรายมากเจ๊กี้คืออะไรมันจะแบบวิ่งมาแล้วก็กรีดอ่ะแล้วทำให้ซอมบี้อ่ะแห่มาบ้านเราเออเห็นกำลังปีนนะพี่สอยปั้งเลยอ่ะ อ๋อนายเจ๊กิ๊ดอ่ะนายเจ๊กิ๊ดเหี้ย โอ้ยมันกรีดแล้ว ชิบหายละ อุ้ย เชี่ยมันที่ตัวมันละยังมันกรีด เออตายเชี่ยมันกรีดออกมาโอ้โห แล้วแบบสโคปยิงยากมากอ่ะทำไมมันยิงไม่โดนวะ เออต้องแบบซูมดีๆอ่ะ โอ้โห ขยันมาด้วย อือหือ เลือกปืนไม่ถูกจะเอาปืนอะไรมายิงมันดี โอ้ยยิงไม่โดนอีกเหรอ แค่นี้ก็ยิงไม่โดนเลยแหละโอ้โหดวง โอ้ยโอ้โหชิบหายต้องคลิกขวาคลิกขวาเออน่าจะถึงแหละ มันมันเรียกมาไปฝั่งไหนบ้างวะตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจละมันเลยขอ ขอนี้ก่อน ถ้าเราไม่อยู่บ้านมันก็ไม่ตีบ้านเราแล้ว โอเค ประมาณนี้น่าจะดีอ่า ไปละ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  ไม่รู้ไม่ชี้มันไปไหนนะโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น ตัวไหนครับตะกี้พูดถึงเจ๊ก เอ้า อุ้ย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 เชี่ยเจ๊กี้สองตัวเหรอ เชี่ยโอ้โหชิบหายยิงแล้วบ้านพังด้วยอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยเลยดีนะมาอยู่ใกล้ เชี่ยมันยิงระเบิดด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย อันนี้เพิ่งรู้ โอ้เจ๊กี้มันอันตรายจังวะเราจะไปที่สถานที่ตึงกันคือตรงนี้อ่าใช่ไหมเอาพี่ไอเคลียร์ไปแล้วนี่มันเกิดใหม่เนาะของมันรีใหม่ละ บอกเลยว่าไอ้ตรงนี้โคตรตึงโคตรโหด เราจะไปทางลัดกัน <laughs> เออไปทางลัดกันดีกว่า เราจะไปเข้าไปเอาของคันนั้นแหละ ขอเจอว่าขอไม่เจอตัวตึงมาก ขอแบบไอตัวปกติสองอันบาทก็พอแล้วไม่ใช่เจ๊กี้นะเชี่ยวแหวะเราแหวกเจ๊กี้จิ้มหาย ตรงนี้มันตึงเกินว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลืมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแต่ว่าเราคาบลูกซองได้แล้วอ่าพี่เล่นนอกรอบไปตรงนี้นี่เราคาบขั้นหนึ่งได้เดี๋ยวแป๊บนึง เอาแม่งก่อน โอเคตาย โอเค เดี๋ยวลืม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  มันไม่มีจริงๆหรอ มันไม่มีจริงด้วยว่ะเราสามารถคราฟได้ไหม พวกอะไรเนี่ยหรือต้องหาอย่างเดียววะ <laughs> อะไรเราคราฟได้ไหม อะไรปืนอะ โอ้ไม่นะ แย่มากอันนี้แย่มากๆ อะไรที่แย่มากๆเลยอะ แป๊บนะ โอ้ย มีไหม ในกระโปรงรถอันไหนวะถุง ว่างกิ๊บ โอเค งั้นก็ต้องหาไม่เคยเจออะไรปืนไรเฟิลสักครั้งในชีวิตเลยจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห แย่จังวะแล้วนี่ก็วันแดงเดือดซะด้วยแดงเดือดซะด้วย มา
You better buy.
ขอซื้อของก่อน
What are you, a zombie? Decide already.
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย โอกาสทำให้เป้าหมายเราอ่าเป้าหมายสองเท้าขาพิการ รู้สึกไม่จำเป็น <laughs> ยังไม่จำเป็นนะทำให้เป้าหมายขาพิการเนี่ย ว่าลืมแต่งชุดแบบลดราคามา เออไม่เป็นไร โอ้โหเปลืองยังวะ สามสิบละ สามสิบก้อนต้องเอาสามสิบสามก้อน อือหือตัง เจ็บ เจ็บอะไรไรเฟิลนี่ไง โหโคตรแพง อะไรเฟิลเราไปไหนวะ ถามจริง เออขายไป นำไปดูตรงนี้ก่อน ไอ้บ้านหลังเนี้ยดูมีของหรือเปล่าอ่าบอกว่าพี่ยักษ์ทำไมน้ำมันพี่ไม่ลดช้าเลยเพราะว่าพี่ได้เจอ mod ใหม่มาอ่าพี่คราฟมานั่นเองอ่านี่ mod เน่เน่ mod เน่คือลดการใช้เชื้อเพลิงน้อยลงอ่าคือนั่นเราไปเจอพอดีอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 จะเอ เอ้าหมูไม่เกิดเหรอโอ้ยดีนี่ โอเคหมูไม่เกิดอ่าหมูยักษ์ไม่เกิดสวย สวยเลยแต่แม่งตื่นมาแล้วกูลงไปกูตายไหมเอ้าเชี่ยบอกไม่เกิดกูมาปุ๊บเกิดปั๊บ ไอ้เหี้ยมันก็ จัดการตัวแม่ก่อนแล้วกัน โหเยอะด้วยแหละ เยอะยังวะ เออ เยอะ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  เออแล้วหมูยักษ์หายไปไหนวะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่อ่าต้องยิงให้มันตายก่อนเทพเรามีปืนเทพแล้วตอนเนี้ยไม่เหมือนวันแรกที่ปืนเรากระโปงมาก เอาแบบยักษ์เผาขนอะเผาขนอะคือแตก อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับไม่ตาย ไม่ตายน้อง ตายแต่ไงก็ตาย ไงก็ตายบอกแล้วไงก็แตก คือวางบล็อกเตรียมขึ้นเลยนะ เอาของมาก่อน หิวของฮึบฮึบนี่รอดรอดรอดเดี๋ยวเก็บบล็อกเลยเผื่อมันปีนขึ้นมาได้เอออยู่ไหนอยู่ไหน เสียงอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวดูของได้อะไรมารองเท้าได้สมุดมาโอเคถือว่าดีอยู่ ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเท่าไหร่นะนะ ยังไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการเท่าไหร่ เอาของไปฮึบฮึบนี่แผนแค่นี้แหละไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า ไปแล้วจ้าได้ของแล้วคุ้มแล้วจังหวะเนี้ยไหนดูซิได้อะไรมาบ้าง โคตรไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะไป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  ไปละ โอ้ไปปุย ได้ของแล้วโอ๊ยโอ๊ยชนชนไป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  ชนชนไปแล้วจ้า มาอยู่แล้วเรื่องนี้ไอจะไม่ยุ่งแต่ว่าของเริ่มต้นก็ มันตรงใส่ไอ้ไรเฟิลเราไม่มีจริงๆนะเนี่ย จำได้ว่ามันมีนะ มันมีจริงๆนะ เออ มันหายไปไหนเดี๋ยวเราขอหาอีกรอบหนึ่งมันต้องมีแหละ นี่ไง นี่ไง หาตั้งนั้นนี่มันอยู่ตรงนี้เออกว่าแล้วก็มีนี่ โอ้หาตั้งนานกว่าจะเจอหาเจอละ เชี่ยเออโอ้โหมันอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยเนี่ยน้องพี่ไอ้ครับตาเถื่อนจังเลยว่ะ <laughs> ขออภัยน้องพี่ไม่เห็นเออคนเราก็ผิดพลาดกันได้ไหมเออใช่ไหมคนเราก็ผิดพลาดกันได้แหละนั่นแหละมาไม่รู้ค่อยอ่านแล้วกัน โอเคเก็บไว้อะไรสำคัญไม่สำคัญดูก่อนนะ เฮ้ยได้แผนที่มาด้วยเหรอเฮ้ยเพิ่งเห็นเนี่ยไหนไหนทำยังไง อ๋อใช้เลย ไหนด้วยแผนที่ในแผนที่อยู่ตรงไหนวะในสมบัติ โอ้โห โคตรไกลโอ้มี airdrop ตรงนี้ด้วยพอดีเลยอยากอยากได้พอดีอ่ะ เอาเราได้ไรเฟิลใหม่แล้วนี่เออไรเฟิลเราก็ได้เอาแล้ว เอ้ยชิบหายเราครับถูกอันไหมเนี่ย เอ้ยยกเลิกก่อนอุ้ยเกือบเกือบ อุ้ยครับทุกอันใช่ไหมปืนไรเฟิลโอ้อุ้ยครับลูกซองอุ้ยเกือบดีนะเข้ามาดูก่อน อุ้ยเกือบเกือบเกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยว เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวเกือบครับอีกอัน อุ้ยเกือบเกือบ แล้วครับไรลูกซองดิเอออุ้ยว่าอยู่ไหมเออทำไมปืนไรเฟิลวะเออไม่ใช่ไรเฟิลรู้สึกแปลกๆนะก็นึกเพิ่งมาเอะใจทีหลัง เกือบละ เกือบได้ลูกเกือบได้ลูกเกือบได้ไรเฟิลมาแทนละ ไม่เอา เอาลูกซอง ได้ละ เออ ได้สักที โอเค เอามา ครับ โอ้ เหนื่อยชิบหายเลย โอ้ย โคตรเหนื่อยแล้วครับ ไอ้นี่บล็อกนี่มาก่อนสักสองอัน มันใช้กี่อันนะ ขาดสองเนี่ยวางไว้ข้างบนแล้วกัน ของมันจะเต็มแล้วอ่ะ โอ้ ต่อไปอ่ะ เดี๋ยวพี่จะแยกละ จะทำของแยกแยกแยกไว้นะ แยกแบบอันนี้เป็นลูกซองนะ อันนี้เป็นอันนี้นะ อะไรแบบเนี้ยละ คือมันต้องแยกแล้วอ่ะ ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ไหวละ เออ มันต้องแยกแล้วอ่ะ มันต้องทำแยกไว้อ่ะ กูคราฟถูกใช่ไหม ถูก โอเค โอ้ แล้วข้างหน้ามันคืออะไรวะ อ๋อ สมบัติอยู่นี่เหรอ อ๋อ อันนี้คือรับภารกิจ อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยทำ รอลูกซองกันก่อนนะฮะ มาตอนนี้ก็จะเสร็จกันละครับ ขอหน่อยดูเวลาสิ ไม่ได้ไปบุกบ้านนะ แดงเดือดจะมาละ ไม่เป็นไร แล้วก็ช่างมันละกันนะฮะ แล้วก็มา เดี๋ยวนี้พี่จัดของละนี่ คือเวลาว่างๆเราต้องสิบนาทีไม่ได้ทำอ่ะ คือจัดของเลยนี่ นี่เป็นเซตที่เราวางไว้ อันนี้ก็เซตมอด อ่า อันนี้ก็เป็นของที่เพิ่งเอาออก ยังไม่รู้จะจัดอะไรต่อ อันนี้เป็นของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอาวุธ เออ เดี๋ยวมันใส่ชื่อได้ อาวุธ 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 อ่า เดี๋ยวก็ตั้งชื่อก่อนนะ อาวุธ เออ อันนี้เป็นพวกล่อ นี่เขียนงี้เลย อันนี้ก็จะเป็นของแบบยังไม่ได้เรียงอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเรียงแล้วกัน พวกเนี้ย อืม เดี๋ยวก็แยกเป็นของสลับของสลับคราฟอ่ะ ไอ้พวกอะไรของสลับคราฟอ่ะแยกไว้ เออ แล้วพวกแยกพวกยาด้วย เออ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำ ได้แล้วนี่ ปืนลูกซอง โอ้โห ตีแปดนัดเรียบร้อย เสร็จกู มาแป๊บนึงใส่แมส ใส่มอดก่อน ใส่มอดก่อน เอามา หมดละ โอ้ยพวกมึงอะ เชี่ยเชี่ยเผยย่อย อย่า อย่าขึ้นครับ อย่าไปกดอะไรมั่ว อาวุธอยู่นี่เนาะ โยนเข้าไป ทิ้งครับ หมดแล้ว ไม่ได้ทิ้งหรอก เก็บไว้ขาย อ่า ใส่ที่ชิ้น สามชิ้นเลยแน่ อะไรได้อีกวะ อีกชิ้นหนึ่งเลยเหรอ ไปย่อย กูไปค้าอะไรอีกละ ไม่รู้ ช่างมันละกัน ก็มอดอยู่นี่ น่าจะเอามาหมดแล้วมั้ง ลูกซองมันใช้อะไรได้บ้างวะ นั่นสิ มันใช้อันนี้ได้ไหม มันใช้อันนี้ได้ไหม มันใช้ได้ไหม ไม่ได้ ใช้เพิ่มกระสุนไม่ได้ ถ้าทางน่าจะใช้อัน อันไหนนะ อันนี้ถ้ากลัวมันซ้ำกับอันนั้นอะ มันเป็นหัวปืนเหมือนกันอะ แนวราบ น่าจะใช้สำหรับอาวุธระยะประชิด น่าจะใช้อันเนี้ย น่าจะใส่อันนี้แน่ๆ อันอื่นไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า ธนู ที่เหลือก็อาวุธอื่นๆละ มันไม่มีแล้วอะ เออ อ่าใส่อันเนี้ย อุ้ยใส่ได้เหรออู้ไม่ได้ซ้ำอันนี้เห็นไหมซ้ำกันอันนี้ก็คือเพิ่มกระจายอันนี้เพิ่มกระชับเอานี้แล้วกันเอานี้ก็ใส่ไม่ได้เหรอ โอ้ต้องเลือกระหว่างสัตว์กับไอ้ยิงตัวเขียว ก็คือพี่เอายิงตัวเขียวมานะลูกซองน่าจะได้ใช้ยิงตัวเขียวแน่ๆไม่รู้จะใช้อะไรแล้วอ่ะ โอเคยัดสองเม็ดอ่ะสองเม็ดคือแปดนัดอ่ะโอเคเราไปหาที่แคมป์กันเถอะ มาหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากขึ้นเดี๋ยวพี่พาไปไอ้บ้านหลังใหญ่หลังใหญ่นั่นดีกว่า เออตรงนี้ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไป แล้วก็แคมป์ที่เดิมกันนั่นแหละเอาแล้วมาวะ ชิปลืมเอาเมเผลอเก็บ med kit อีกละ โอ้ยก็คือเอามาเพื่อว่าเผื่อปืนมันพังอะเนาะเพราะว่าแดงเดือดเราได้ยิงมันแน่นอนนี่แหละที่แคมป์เรา อ่าเก็บ โอ้อะไรจะทำยังเหลืออยู่นะเนี่ยอะไรจะทำตรงเนี้ย โอเค ฮึบ bye bye เอ้ามึงเกิดมึงเกิดใหม่ด้วยเป็นด้วยเหรอเนี่ย ถึงเวลาลองลูกซองใหม่หน่อยลองลูกซองใหม่ลอง ลองมาก็ต้องลอง เอ้าหลับเพลินหลับเพลินเฮ้ยโคตรเจ๋งอะ ยิงโคตรมันยัดเก้ มันคงไม่มีตัวอะไรซ่อนอีกใช่ไหมของก็รีก็โคตรกาก <laughs> ของโคตรกาก โอ้ยเออจะของดีกว่านี้ เราใส่อะไรไปบ้างวะ ลอง อันนี้มันใส่ซ้ำไม่ได้ด้วย ช่างมันแล้วกัน น่าจะมีแค่นี้แหละแล้วก็รอแดงเดือดกันนะฮะ อ่ามาคือแดงเดือดละโอ้เสียงร้อนเหมือนเดิมไม่ได้เจอคือแดงเดือดนานเออไหนดูสิเราเล่นแป๊บๆก็คือแดงเดือดแล้วเหรอเนี่ยอยู่ไหนวะ ไหนวะ มันมีเสียงมาแล้วแฮะโอ้ล่างเพียบเลย มันอยู่ด้านล่างอ่ะ เจ๊เอลิซ่าอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะน้องทำอะไรอ่ะน้องทำอะไรทำอะไร อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยเจ๊เอมันอยู่ไหนกันวะ มันมาข้างหน้าหรือเปล่า เจ๊เอสวัสดีจ้ะ ฮัลโหล my friend นึงนะ อย่าตกนะไอ เออ เออเออเออ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรพวกมึงอะไรหือหือ หือหือ อะไรครับอะไรครับอยู่ไหนกันครับ วิ่งเหรอวิ่ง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 กันมันเลยนะ โอ้ยเกือบตกโอ้ยเกือบตก อะไรครับอะไรครับอะไรครับ เฮ้ยชิวชิว ชิวจัด อยู่ไหนวะ วันนี้มีเจ๊กรีดอะไรหรือเนี่ย รู้สึกสบาย รู้สึกดีโอ้ยไอ้อ้วนโอ้ไม่โดน เดี๋ยวกูจะซื้อสไนจะครับสไนคาเบี่ยงมาแป๊บนึง โอ้โอ้โอ้หลบดิจิตอลดิจิตอลยิงไม่โดนด้วยเออตายมาดิ ตายไปดิ สวัสดีครับ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะเนี่ย ทุกคนอยู่ไหนอะ เสียงมันเป็นล้านเลยนะแต่ไม่เจอสักตัว อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ เออโดนอยู่นี่อยู่นี่ น่าจะระเบิดด้วยป่าเข้าหน้าต่างเลยเนาะโอเคตาย เออโอ๊ยสวย ขอนิดนึง ขอนิดนึงโอ้ยเหี้ยคักคักโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าโอ้โอ้ตกใจสวยได้เหล็กมาเก้าชิ้นโคตรดีกูไม่ต้องคราฟเลยดีมาก ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนกันแล้วนะด้านหน้าปกติไม่ต้องมีนะเนี่ย เอ๊ะอยู่ไหนวะ หาย หายไปหน่อยหายไปหน่อย หายไปหน่อย อยู่ไหนครับพี่ เอ้ยทำไมวันเนี้ยซอมบี้มาน้อยมาก เออน้อยเป๊กเป๊ก มันน้อยเป๊กๆจะเที่ยงคืนแล้วเพิ่งฆ่าได้มันไม่กี่ตัวเอง มาแล้วมาแล้ววิ่งเร็วสกัดดาวรุ่งสกัดดาวรุ่งหน่อยทีนึง อุ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยเขาวิ่งมาด้วยความเร็วสูง วิ่งมาแล้วโป้งแตกหนึ่งโดนเหรอวะ อะไรอ่ะทำไมระเบิดวะ ทำไมระเบิดวะทำไมระเบิดอ่ะ โอ้วิ่งวิ่งเร็วเกินโอ้ตาแดงด้วยตาแดงด้วย เออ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 ตาแดงแล้วไงอ่ะผมไม่ตาย ไม่ตายแต่ตายไม่ตายแต่ตาย นี่แตกไอ้เนี่ยมันตียากขนาดนั้นเหรอวะ โอ้มาแล้วผู้บอกมาน้อยเริ่มมาเยอะละเออ อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยมันเกิดต่อหน้าเลยมันเกิดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห วิ่งมาสิเออเออ เออตาแดงแล้วไงตาแดงแล้วไงอ่ะ มีละมีของละอันหนึ่งตรงนี้แจ่ม แจ่ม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  เอออย่างเงี้ยส่งมาเยอะเยอะหน่อยขายมันเยอะๆหน่อยก็ดี เออตอนนี้มันจะทหาร ทหารทำไม นี่แตกเรียบร้อย <laughs> สาด skill สาดไม่ใช่สาด skill สาดกระสุนโคตรมันเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่นี่แล้วน้องพี่อยู่นี่แล้ว อยู่ไหนนะครับ มีเสียงหมาด้วย ไหนหมา มาหมากูไม่กลัวหรอกหมาก็มาเถอะ เราเทียบแล้วตอนเนี้ย เอาหมาก่อนตอนแรกหมาตาย แตกสอง หมามาจังหวะรอบเนี้ยมันจะตีสี่แล้วน้องมาช้าไปมาช้าไป มาช้าไปเรียบร้อยเช้าเรียบร้อย เราไปต้องกลัวมาอีกปะ เราไปต้องกลัวหรือเปล่าว่ามันวิ่งได้เหรอ เนี่ยน่ากลัวจังวะน่ากลัวจังวะ น่ากลัวจังวะน่ากลัวจังวะ ลงไปเก็บของกันแล้วของหาย ปั๊บปุ๊บไปแล้วจ้า ต่อไปทำไมกลัวมันเหรอ ไม่เราไม่กลัว เรามีอะไร ลูกซอง ผู้มีลูกซองมาเลย มาเลยโอ้ยโอ้ยตัวตัวแดงแดงตาแดงตาแดงแดงไม่กลัวเก็บไว้ก่อน อะไรครับอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน บอกแล้วเราไม่กลัวจริงแล้วฮ่าฮ่าใครกลัวพวกมึงกันวะ มันจะไม่ต้องกลัวหรือเปล่ามันจะเป็นต้องกลัวหรือเปล่า ฮ่าฮ่าเวลี่เอเซ่นี่เป็นไง ขอทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย ยกมา ได้อันนี้มาอันนี้เออ ก็ของก็ไม่ถือว่าดีมากกันเนาะก็พอใช้พอใช้ เออพอใช้แหละพอใช้แหละ เออไปกันต่อ อ่า ต่อไปแล้วก็จะไปด้านของอันนี้โอ้ airdrop หายแล้วอ่ะไปเก็บของใหญ่เฉยๆตรงนี้ อ่า ละเดี๋ยวไป airdrop ก่อนแล้วกันเนาะ airdrop ใกล้กว่าไม่ใช่หรอกเอา airdrop ก่อนอ่าเผื่อมีของดี เออลืมกลับบ้านเอากระสุนเพิ่มเลยว่ะพอแหละ พออยู่มั้งพออยู่พออยู่ น่าจะตึงอยู่ตัวนี้ตึง บอกว่าไม่ตึงไม่ได้มันห้าหัวกะโหลกเลยเนี่ย เออไหนดูสิอืมมันให้เฟือกมาอย่างนี้มันคิดว่าเราจะขาหักหรือเปล่าอ่ะ เออ ไม่คิดว่าเราจะขาหักหรือเปล่า โอเคอ่านไป เปิดมามีอะไรบ้างโอเคอ่าน เอ้ยสวยว่าจะคราฟอยู่พอดีเลยอีเตอร์เนี่ยสวยไม่ต้องคราฟละ โอเคแจ่มเวลาขุดหาเหล็กก็สบายแล้วดิ ตึงเมียเปล่า หมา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 อย่า อย่าลิอาดขึ้นมารอตรงนี้แหละ เดี๋ยวสิ มีตัวโหยงโหยงอุ้ยตาแดงด้วยต้อง shotgun ต้องปั๊มต้องปั๊มเท่านั้นไอ้ตัวเนี้ยต้องปั๊มเท่านั้น อืมบอก โหพรึบพรึบ โอ้มีปืนอะไรยิงมันได้บ้างวะเออ เออให้ช็อตให้ช็อต ให้ช็อตให้ช็อตตาย มันต้องมีเยอะกว่านี้
Surprise, motherfucker.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ อืออือไอ้เชี่ยมัน มาตอนไหนมึงมาตอนไหนเนี่ย เชี่ย ตกใจ กำลังจะลงไปเลยไม่ขึ้นมาพอดีเป๊ะเลยโอ้ อืมอืม นี่นี่ ไป ต้องยิงเช็คก่อนเพราะว่าเราต้องหลบนะไม่หลบไม่ได้จริงๆไอ้พวกเนี้ย ไม่โหด มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอวะ โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน มีแค่นี้จริงเหรอ มึงมีแค่นี้จริงเหรอวะกูไม่เชื่อว่ามึงหรอก มึงจะมีน้อยเกินไปหรือเปล่า มีมี มีมีมีไหม โอ้ยอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยนกแรงเวน อีนี่ เดี๋ยวเก็บก่อน ของคราฟได้ทั้งนั้น น้ำมันจำเป็นหมด รถรถคนไม่ได้โอเค เสียงไหนวะ โอ้ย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  ดักมาก่อน ผมบอกมาเนาะ มาดิ เฮ้ยไม่ต้องเรียกขึ้นมาแล้วไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกมาแล้วนี่ เอ่อน้ำน้ำน้ำเอาน้ำนี่ก็ได้ โอเค ที่เหลือมันอยู่ไหนกันวะโอ้ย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 มันเป็นเบียร์เหรอ โอ้เพิ่งรู้เฮีย ด้วยน้ำเปล่า โอ้ยเฮียเฮีย เออเออลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวนึงรอมันหายมึนก่อน อืม อืมอะไรครับอะไรครับตาย โอเค เชี่ยไม่ได้ดูเป็นเบียร์ลูกนี้เอาไปทิ้งดีกว่าต้านทานสตันด้วยนะฟื้นฟูพละกำลัง อีเชี่ยไม่ได้บอกด้วยก็คือเอาสายจากหมาอะไร สร้างความเสียหายประชิดสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแกร่งขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยัดเข้มึงโกงจังวะ อืมตาแรกกับไอ้ตาลายแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ รอก่อน มันอยู่ไหนวะ แม่งน่ากลัวจังวะ หาไม่เจอ หาไม่เจอโอ้ย ไม่กลัวแบบ Terminator ข้างในอ่ะแต่ก็ช่างมันเถอะเสียเลือดสักหน่อยไม่เป็นไร มา มาสิ ไอ้เหี้ยลงมา ไปไหนวะ หาย อ๋อเงียบ ไม่มีเหรอ เฮ้ย เงียบกิ๊บ อุ้ยอุ้ยไม่โดน กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดนได้ไงก่อน เดี๋ยวก่อนเกิดมีตัวมา ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีจริงเหรอวะ ฮึบนี่ โอ้ยคลังสมบัติสวย นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการต้องการที่สุดในนี้อ่าคือเดียวแหละแล้วก็ไปแล้วก็กลับแล้ว เออสวย อุ๊ยไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะ <laughs> ยากเอ้าเฮ้ยมึงจะยากอะไรขนาดนั้นล่ะ เออเอ้าเชี่ย เชี่ย ยากจังวะมึงกะไม่ได้เลยนะโอ้โหเหี้ยอุ้ย พังรัวเลยเฮ้ย What the fuck? ใจดึงสองใจเย็นนะ เดี๋ยวเก็บอันอื่นก่อน ลองเก็บอันอื่นก่อน อ๋อนี่เราไม่ได้ค้นหรอ เออจำไม่ได้นะโอเคค้น ขอโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงเอายากจังอ่ะเฮ้ย สิบกว่าอันแล้วเนี่ย เฮ้ยของอะไรต้องดีแน่ๆฮึบดีไหม อืมการโจมตีศัตรูเพิ่มความเสียหาย ที่กับอันเดดเฮ้ยก็ดีอยู่นะ เฮ้ยก็ดีอยู่ ก็ ไม่ได้คุ้มมากอะวะ มันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นนะโอ้ ไปออกกลับด้วยกลับทางไหนวะชิบหายแล้วกูลืม ทางนี้เลยจ้า เลยจ้าฉันไม่อยู่แล้วแค่นี้ก็คุ้มพอแล้วเออไม่เป็นไร โอ้ยจะขึ้นไปทำไมล่ะรถอยู่ไหนวะอยู่นี่ อ่ะฮะต่อไปก็ไปขุดอันนั้นต่อ โอเค จบที่เท่านี้แล้วกันนะฮะอ่าวันนี้ก็มาเล่นแดงเดือดเฉยๆเนาะก็มา อี พี นี้ก็บอกเลยว่ามาเล่าเหตุการณ์ว่าทำไมถึงลงคลิปช้าแล้วกันคือที่ จากคลิปที่แล้วจาก Roblox แล้วจากคลิปเนี้ยเออบอกเลยว่าพี่เจ็บคอไม่สบายเออตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังแบบไอแล้วเจ็บอยู่นะฮะก็บอกเลยว่าเดี๋ยวหายร้อยเปอร์เซ็นต์พี่มาทำให้แล้วกันแบบทำคลิปรัวๆนะครับผมก็ตอนนี้ให้ให้แบบหายขาดก่อนอืมพูดแบบเยอะไม่ได้นะครับผมตะโกนเสียงดังก็ได้แหละแต่มันได้แป๊บเดียวมันก็แสบคอแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวลงคลิปให้ที่หลังกันเลยครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนของเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะโอเคครับบ๊ายบายช่วงนี้ลิ้นพันแปลกๆอ่ะเนี่ย